บิ๊กต่ายชาดานำทีมแถลงจับกุมเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่กว่า 5 ล้านเม็ด วันที่ 26 เมษายนนะครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาการผบ.ตร.หรือบิ๊กต่ายจับมือกับนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนำทีมแถลงจับกุมเครือข่ายยาเสพติดทีมโกดังเอ็มโรนินสิงห์บุรีพร้อมผู้ต้องหา1รายและของกลางเป็นยาเสพติดมากกว่า 5,300,000 เม็ดที่ตำรวจภูธรภาค 1 วิภาวดีรังสิตนะครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ทราบว่านายสราวุธหรือนายเอ็มซึ่งเป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่ศาลจังหวัดสิงห์บุรีออกหมายจับมักจะติดต่อซื้อขายยาเสพติดกับชนกลุ่มน้อยและมีขบวนการลำเลียงยาจากภาคเหนือเข้ามาส่งให้ผู้ค้าในพื้นที่ชั้นในของประเทศตำรวจจึงได้เฝ้าติดตามดูอยู่เป็นระยะกระทั่งตำรวจพบว่านายเอ็มจะขนส่งยาเสพติดในล็อตหนึ่งซึ่งเป็นล็อตใหญ่มากนะครับให้กับนายวีรยุทธ์และแฟนสาวชาวกัมพูชาตำรวจเฝ้าติดตามจนพบว่ายาล็อตนี้ถูกนำมาซุกซ่อนที่บ้านพักแห่งหนึ่งย่านหนองเสือจังหวัดปทุมธานีจึงได้เข้าตรวจค้นและจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด2คน แต่ปรากฏว่านายสราวุธไหวตัวทันหลบหนีออกไปนอกประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะทิ้งแฟนสาวชาวกัมพูชาไว้รับเคราะห์พร้อมของกลางเป็นยาบ้ามากกว่า 5 ล้านเม็ดทั้งนี้หากยาเสพติดล็อตนี้ถูกนำไปขายสู่ตลาดนะครับตำรวจคาดว่าอาจจะมีมูลค่าได้มากกว่า 150 ล้านบาทเลยทีเดียวถึงอย่างไรตอนนี้ตำรวจได้ทราบตัวคนร้ายแล้วแล้วก็เหลือเพียงแต่การประสานงานและดำเนินการจับกุม
V9 News ข่าวจริงชัดเจน